สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร ประสูติเมื่อวันศุกร์ที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาพระอิสริยยศและเฉลิมพระนาม เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร พระนามทีปังกรรัศมีโชติเป็นพระนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีความหมายว่าผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ทรงศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาอย่างยิ่งทรงใฝ่พระทัยศึกษาธรรมะอย่างจริงจังในทุกครั้งที่มีโอกาส ทรงสนทนาธรรมกับสมเด็จพระสังฆราชและพระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงปลูกฝังความเป็นผู้มีจิตอาสาและการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติจึงทรงตั้งพระทัยมั่นที่จะประกอบพระกรณียกิจเพื่อสาธารณประโยชน์เป็นเนืองนิด ทั้งในยามที่ประทับอยู่ในประเทศไทยและยามที่ทรงศึกษาอยู่ณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทรงเป็นแบบอย่างของเยาวชนไทยในการทำความดีอย่างแน่วแน่และมั่นคง การที่ได้เสด็จไปทรงศึกษาในต่างประเทศทำให้ทรงเรียนรู้ถึงการดำรงชีวิตของบุคคลทั่วไปและวิถีชีวิตหลากหลายรูปแบบและทรงใฝ่พระทัยในการศึกษาอย่างยิ่ง แม้จะประทับอยู่ห่างไกล แต่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติก็ทรงห่วงใยติดตามสถานการณ์ในประเทศไทยอย่างสม่ำเสมอ และพระราชทานความช่วยเหลือพร้อมทั้งกำลังใจแก่ประสบกนิกรด้วยพระเมตตาและน้ำพระทัยโอบอ้อมอารี ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจที่ได้รับมอบหมายโดยเต็มพระทัย ทรงพร้อมที่จะเรียนรู้เพิ่มพูนประสบการณ์เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระโดยเต็มพระกำลังความสามารถ พระปณิธานและพระจริยวัตรอันสดใสอ่อนโยนยึดมั่นในความดีเป็นที่ประจักษ์ชัด นำความปีติโสมนัสมาสู่หัวใจคนไทยได้อย่างแท้จริง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน พุทธศักราช 2565 ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า รัฐบาลและปวงชนชาวไทย